R9 เจ้าของฉายา The Phenomenon ตำนานทรงผมไดโกโร ไม่มีใครไม่คิดถึงค่ะ สุดยอดกองหน้าบราซิลที่ดีที่สุดของโลก R9 เจ้าของฉายา The Phenomenal วันนี้นะคะไซร้ซอกบอลจะพาไปซุกไซสอดส่อง สุดยอดตำนานยุคเก่าอย่าง Ronaldo R9 คอฟุตบอลยุค เก้าสิบ แค่พูดถึงชื่อ Ronaldo ก็นึกถึง R9 ทันทีกับทรงผมสุดจ๊าบ พร้อมกับชื่อเรียกทรงไดโกโร และขนาดตัวที่ใหญ่ของเขาแต่การเล่นที่สุดจะพลิ้วเกินคำบรรยาย รวมถึงฟันหน้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานอยู่ตลอดไปค่ะ Ronaldo R9 ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ที่ประเทศบราซิล เมื่ออายุได้ สิบเอ็ด ปีค่ะ เจอปัญหาทางครอบครัว พ่อแม่แยกทางกัน มีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวระหวังให้ลูกได้เรียนสูงๆ แต่ R9 นั้นกลับโดดเรียนไปเล่นบอลข้างถนนแทน และหลังจากนั้นก็ตัดสินใจหันหลังให้กับการศึกษา เดินหน้าเข้าหาเส้นทางลูกหนังด้วยเพียงอายุ สิบสอง ปี เปิดตำนานระดับโลกจากฟุตซอล เล่นจนต้องตะลึงซัดไป หนึ่งร้อยหกสิบหก ประตูในฤดูกาลแรก ด้วยความเก่งกาจของเด็กอายุ สิบสอง ปี ใช้เวลา สอง ปี ได้เดบิวต์ขึ้นสู่ทีม ยู สิบเจ็ด และ ยู ยี่สิบ ในตอนอายุ สิบห้า ปีเท่านั้น เริ่มต้นเส้นทางวงการลูกหนังกับสโมสรกูเซรู แน่นอนค่ะ เพียงฤดูกาลแรกฟาดไป สิบสอง ประตูใน สิบสี่ เกม ในวัย สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ลาก่อนบ้านเกิดพี่ขอย้ายไปเปิดที่ยุโรปก่อนก็ว่าได้ โดยได้ร่วมงานกับหลายสโมสรอย่างมากมาย อาทิเช่น บาร์เซโลนา อินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริด
และ ac milan
ซึ่งเป็นคู่ค้าคู่แข่งกันหมดเลยนะคะ ส่วนผลงานทีมชาตินั้นเล่นให้กับบราซิลชุดใหญ่ เก้าสิบเจ็ด นัดฟาดไป หกสิบสอง ประตู พาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์โลก สอง สมัย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และปี สองพันสอง ถ้าให้พูดถึงรางวัลฟุตบอล เราก็คงจะไม่พลาดเลยนะคะ นักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งทวีปยุโรป สอง สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และ สองพันสอง ไปต่อกันที่รางวัลรองเท้าทองคำยุโรป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รางวัลบัลลงดอร์ดรีมทีม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ฟีฟ่าเวิลด์คัพโกลเด้นบอย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ฟีฟ่าเวิลด์คัพโกลเด้นบอย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และ สองพันสอง รางวัลรองเท้าทองคำ สองพันหก รางวัลบราโว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สุดยอดนักกีฬาคัมแบ็กแห่งปี สองพันสาม รางวัล อี เอฟ อี สื่อมวลชนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และ สองพันสอง พี เอส พี วาย Award สาขาฟุตบอลชายยอดเยี่ยม สองพันหนึ่ง และวันโมเดล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และ สองพันสอง เขาจัดว่าเป็นผู้เล่นหนึ่งในร้อยที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล ที่มีทักษะที่โดดเด่นในการเล่นสับหลอกลูกยิงไว เปิดแบบไหนก็สามารถจบได้ Ronaldo นาซาริโอ ถือว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของโลกและตัดสินใจแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยอาการบาดเจ็บเรื้อรังของเขาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตำนาน R9 ที่พูดถึงมา หากชื่นชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย หรือต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสามารถพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ